สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องสุบงสุบอนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ป้าแพรอยู่ ที่สำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมค่ะ ป้าแพรมาซอยพระอาจารย์แล้วค่ะทางญาติโยมมันหลายหลายพี่น้องบ้านโคงเผยหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง ซึ่งพี่น้องทางเจ้าของสวนยางเพื่อนได้ค่ะพี่น้องพี่น้องทางบ้านกลางคนได้ค่ะมาซอยเดียว มาซอยพระอาจารย์เพื่อนค่ะ อันนี้คือ ไอ ที่สำนักสงฆ์ค่ะพี่น้องถ้ำงูเหลือมแต่ถ้ำน่ะป้าแพรยังมีท่านได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ อันนี้นะป้าแพรถ่ายเห็นแค่บริเวณรอบนอกก่อนค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดี FC ทั้งเก่าทั้งใหม่นะพี่น้องเนาะพี่น้องป้าแพรทั้งเก่าทั้งใหม่ค่ะ ทั้งพี่น้องลูกหลานเพิ่นค่ะซอยเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ที่สำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมนะคะ ญาติโยมซอยเดี๋ยว เทพื้นค่ะพี่น้อง นี่หลวงปู่เพิ่นค่ะ อันนี้กำลังเทก้อนหินลงจะรถค่ะพี่น้อง สองยายเพิ่นกะแข่งขันถ้าได้ค่ะพี่น้องนั่นนะมากคู่มือค่ะ ยายเหลนยายแจ็คค่ะ มาเด้อเอ็ดบุญนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อทำบุญด้วยกันนะคะ อันนี้ปู่ค่ะพี่น้องอันนี้ปู่ค่ะ อันนั้นพระอาจารย์เพชรค่ะพี่น้อง พระอาจารย์มาค่ะ อันนั้นลุงค่ะพี่น้อง ลุงเสื้อสีน้ำเงินนะลุงค่ะ คุณลุงเสื้อสีเขียวนะเพิ่นก็มาคู่มือค่ะนั่นนะคะ นี่กับคุณลุงเสื้อสีชมพูนี่แหละค่ะผู้หนึงค่ะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นวันพระค่ะพี่น้องวันพระค่ะ แต่เพิ่นก็เอ็ดสู้มือค่ะพี่น้องเบิ่งเลยพระแพรวางกับพระแพรก็ให้มาซอยเพิ่นคือค่ะ เสียงดังก็ขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ใหญ่เล่นใหญ่แจกมาสู้มือค่ะพี่น้องนะ ลูกหลาน ตอนนี้กำลังเทพื้นค่ะพี่น้อง ทำบุญด้วยกันนะคะ ส่งกำลังใจมาเฮ้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อป้าแพรนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิถีภูไท channel เฮาค่ะ ขอกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เจ้าของสวนยางเพิ่นค่ะพี่น้อง เจ๊ขอเชิญชวนพี่น้องมาทำบุญนำแด่เจ๊
ทำบุญนำกันเด้อ ทำบุญนำกันเด้อ
เจ๊ เจ๊ เจ๊ลักอาย
เจ๊คนพี่เจ๊อยู่พี่
เจ๊ เจ๊ลักอายมาซะเจ๊
เจ๊สวนยางคนอยู่พี่
เจ๊สวนยาง ทำบุญด้วยกันนะคะ เอ๊ะ ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ พี่น้องซอยแรง ลูกหลานเด็กเล็กเด็กน้อยค่ะ มาซอยเดี๋ยวทำบุญทำทานค่ะ เตรียมตัวเฮาคิวอีกแล้วเด้อค่ะ บัดนี้นะคะ ลูกหลานก็ได้การได้การเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยนะ เอา เดี๋ยวป้าแพรก็ขอตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอตัวซอยเดี๋ยวยกค่ะพี่น้อง อันนั้นเพิ่นก็กำลังไปขนดินค่ะพี่น้อง ป้าสองคนเพิ่นก็กำลังไปขนดินอยู่พู้นค่ะ กำลังไปขนดินอยู่ทางเข้ามาค่ะพี่น้อง แผนกขนหินค่ะ แผนกพี่น้องขนหิน แผนกขนหินมาอยู่พู้นค่ะ อยู่ทางป่ายางทางพู้นค่ะ เพิ่นเคยเป็นช่างค่ะพี่น้อง ลุงชวนญาติโยมทำบุญนะคะลุง ลุง
เออครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญซอยเดียวครับ
อ้าว บ่าวเชิญชวนพี่น้องมาทำบุญนำแด่จ้า มาเด้อทำบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ในเรื่องก็ส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พระอาจารย์เพิ่นกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นกา พาญาติพาโยมเอ็ดคักเลยค่ะ อันนี้ครูบาเพิ่นค่ะ ก็อย่าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องมากามาซอยเดี๋ยวลูกหลานตุ้มโฮมเดี๋ยวดีดีค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ บรรยากาศค่ะ นะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อแผ่วิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
หายเลย
ถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่งละ ลูกหลานมาถ่ายเพื่อว่าพี่น้อง <laughs> ลูกหลานมาก็ใช้การใช้งานดีดีได้จ้ะพี่น้อง มีละเพิ่นว่าสามัคคีคือพลังค่ะพี่น้อง อันเครื่องโม้นี่ก็ทางญาติโยมเพิ่นไอ้หมู่อันบ้าวเพิ่นค่ะนี่นะเพิ่นเอาเครื่องโม้มาเฮ้อค่ะเพิ่นซอยทางเครื่องโม้ค่ะมิสั้นก็คือก๋วยแบบธรรมดาค่ะพี่น้องอันนี้ก็ได้เพิ่นขึ้นแรงได้น้อยนึงจ้ะ ไปทางซ้ายมาหลายกับพี่ไม่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าลูกหลานเด็กน้อยเขา ซอยค่ะพี่น้องป้าแพรก็เลยบังๆไงจังน้อยค่ะอาจจะไม่เห็น กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์มันกระสันเข้าแล้วกับ พอแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเลิกบางๆ เดี๋ยวป้าแพรถ่ายทั้งถ้ำให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อันนั้นตอนที่บวงสรวงนะคะ พระพุทธมหาบารมี ทางเทิงพู้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นหล่ออันนั้นสีเนาะ หล่อลงสีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นแห้งก่อนค่ะนี่นะคะ พระพุทธมหาบารมีศรีมุกดา พระศิวลี พระสังกัจจายน์ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นเป็นช่างเก่าค่ะ เพิ่นเป็นช่างเก่าค่ะพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นค่ะ เพิ่นเก็บรายละเอียดค่ะนี่ หลวงปู่ท่านเป็นช่างเก่าค่ะ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อเฮาเบิ่งช่องป้าแพรคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขความเจริญค่ะ นึกถึงสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ ร่ำรวยเฮงๆ มั่นๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มองนี่นะ โลดเฮามองเห็นถึงไหน บ่ โลดเฮามองเห็นถึงนะ มองนี่นะ
อยู่ที่สำนักสงฆ์ค่ะพี่น้อง สำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมค่ะ